เบื้องจัดายจากนโลดอุ้ยงามับเบิรดโอ้ยโหสิล้อโอ้ยมองๆๆๆพี่น้องพี่น้องนาหลน้ำไหลน้ำไหลโอ้ยอ่อนซ้อนแหงเด้เอาเข้าอุโมงอีกแล้วเอาไปอุโมงไปไปที่นี่ดูอุโมงไปก่อนอ้ย อุณอัโอ้โอ้สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายเดอ้อยินดีต้อนรับเข้าสู่จินนี่ชาแนลเมอรอนี่เฮามาว่ากองกันเป็นว่ากองครั้งแรกที่แบบตั้งแต่เฮ็ดงานมากปีกวัวกาักวแล้วก,ก็มาติดโควิดแน่ออียงแน่บสิกรับไทยกับบริกัรก็เลยได้ว่ากอง ว่ากล่องแปลว่าวันหยุดของการทํางานนะคะเมื่อนี้เมื่อนี่จินีมาเทียวอันมาเทียวอันมาเทียวอันเขาเอินไว้อย่างมุ่งบลองบ่เมืองเชามอนีประเทศฝรั่งเศสมองดูงามงามพี่น้องเอ้ยอันอาจจะเป็นแบบบรรนอกจักน้อยนะคะเพราะว่าจนีนีอ่ะอันตื่นเต้นไม่คยเห็นเออประมาณว่า ค่นกสิเอิญว่าอันบ้านนอกเขากุงุงค่ะประมาณนั่นแหละแต่ว่างาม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 ได้พี่น้องมองดูอันนี้ถ่ายอยู่ในรถได้จ้ะถ่ายแบบว่าโอ้ยถ่ายงา,งามแบบงามแห้งภูเขานนะงามงามเขาว่าเอาอันนี้เขาในองค์มงคองค์เขาว่าคือสวรรค์กระพูดแ,ววแต่ว่าสวรรค์จริงๆอะเป็นยังไงแต่ว่า มันสีขาวบีเบิร์ดเลยแม่พี่นอ้องแบบพูนัวแบบงามแบบงามแบบมงามอุ้ยอันนี้เห็นในกล้องในโทรศัพท์ถ่ายในรถอาบซียเป็นเดเด้อจา้าเพราะว่ามั่นในหอดมองมั่นคาดตื่นเต้นถ่ายถ่ายถ่าย,ายเป็นเขาเอิ่นว่าอย่าง,ง the road, ก็อ่อนเดอะโรสภาษาอ่านภาษาอังกฤษกับบอครองภาษาฝรั่งเศสกับว่าเป็นเอาแบบภาษาบ้านท่า,หาหนี่แหละเนาะจ้าเนาะอุ้ยงามอันนี้อยู่ในรถเลยค่ะ ทุกคนกำลังเดินทางมาว่ากล่องเป็นว่ากล่องแรกของปีนี้นะคะเพราะว่าไปใส่เพราะได้ลับเมืองไทยกับพ่อกระเทินจิถือก,กักโตเปิดเวลาทำม,มาเที่ยวในฝรั่งเศสป้องกันเอาพี่น้องป้องกันใส่แอลกอฮอล์สิสเปรย์ล่วงรดสิสเปรย์ลงเทาสิ่นั่นป้องกันผนัง,นางงามแ้ง อันนี้เป็นว oh, ิด oh oh. e oh, ีโอแหละอ๋อเป็นเรื่อยๆก่อนเป็นเมื่อไม่อาชีเวียนหัวเนจากน้อยนะคะวิดีโอนี่เสียไปลง YouTube อันของซองจินีแนแนวถ้าแบบถ้าแบบมันแบบพาลงได้นะถ้าเนื้อหาเป็นตะเบิงก่ะซอยกดไลค์กดแชร์กดซับตะไครให้กินนี่นะเด้อค่ะ เดี๋ยวล้องทายเบิองอยากคาเทศแบบเขาเอิ่ยยังก่อนยูทูบเบอร์สิแม้เวลาไปเที่ยวไปยังแบบก็ได้แบบเออมียูทูบเบอร์ของเจ้าของอันนี้วิวขางทางนึงนิอะเป่าไทยแนเวเป่าว่าเปา่าเล่าแนวนะคะเออเป่าฝรั่งเศสกะได้เนยน้อยเป่าอังกฤษกับม่ได้หรอกค่ะก็ลืมเบิดแล้ว ใอ่สามมนี่อยากให้คนได้เห็นซื้อๆค่ะอยากให้คนได้แบบโมแมนอันเทวีวิดีโอนี่อยากให้พ่อแม่ได้เห็นอยากให้เล่าว่าเออหลูกมาเที่ยวกับหลูกอยู่เมืองนอกกับมีความโนนีน,นั่นจักน้อยะคะอ่ะเอาซ้ำนี้แหละค่ะ ชามมนีแล้วเมืองป่าชามมนีชามมนีเบลคามทูชามมนีเบียงมนุชามมนีมุงบลองอะไรสาลีตุนมูนงามจอดให้คนขามถนนค่ะประเทศนี้ ดีคนขับรถดีดีเป็นบางคนนะคะ <laughs> โอ้ยงาม <laughs> จินี่จะตายไปอีกจักน้อยค่ะถ้าวิดีโอนี่จินี่ว่าจะเอาไปลง youtube เป็นวิดีโอแรก <c oughs> นะคะนะคะทายโอ้ยงามบ้านเมืองเขาก็งามงามงาม <c oughs> ช่วงนี้นาะหอนของฝรั่งเศสจ่ะก,กระซิฮห,หอนหอนเนี่ย <c oughs> ค้นทายกระซิโตดําดํ สำนี่ราคะวิดีโอนี่พวกกรุบคลิปนะคะเนาะเดี๋ยวจินี่ไทยเบิร์ใหม่บ๊ายบาย